ครับก็ ถือว่าหมอหมีโชคดีนะครับ ไปหาซื้อเมล็ด ผักเสี้ยนนะครับผักเสี้ยนมาให้ป้าที่สวนแกจะ ปลูกไว้ สำหรับสำหรับทำ ผักดองหรือสมผักเสี้ยนนะครับ เพราะว่าพอดีเจ้าของร้านขายเมล็ดพันธุ์ที่บ้านอำเภอนะครับ พอแกรู้ว่าหมอหมีจะกลับมาทำสวนใหม่นะครับ แกให้เมล็ดผักมาดูนะครับ เป็นรวมมิตรเลยนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเยอะแยะนะครับ อย่างว่านะครับ คนให้กำลังใจนะครับคนเคยสู้กันมานะครับบางทีร้านค้า เขาก็ไม่ได้มองเรื่องกำไรเป็นหลักเขามองเรื่อง อ่าเพื่อนฝูงหรือกลุ่มการแบ่งปันเกษตรกรนะครับเรามาดูนะครับมีเม็ดอะไรบ้างนะครับ
เลือก
ตอนนี้กำลังลองวิชาความรู้ลุงน้อยนะครับเกษตรกรมือหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้าง
กนเนื้อ
กับ
กนเนื้อ
ฮะกับ กับกับ ป้าพูนนะครับ
คือกันกับหมากมะละใหญ่
อันนี้อันนี้คืออะไร
อะมะละแม่นบ่คะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แม่นยังค่ะ
น้ำเต้าอันนี้คือเม็ดน้ำเต้าครับ
เต้าโอ
อ่าเม็ดน้ำเต้า
้ที่เป็นหน่วย
หยิบขึ้นมาที่จะบอกว่าอะไร
แล้วค่ะ
อันนี้ดอกดาวเรืองครับอ่าดอกดาวเรือง
เม็ด
อันนี้เม็ดอันนี้คือกระเจี๊ยบเขียวนะครับอันนี้คือกระเจี๊ยบเขียว
บ่มีกลิ่นออกมาทำบ่ยิกเม็ดมัน
อันนี้ข้าวโพดหวานนะครับ
ข้าวโพดซุปเปอร์เนี่ย อ๋อ เม็ดมังน้ำเต้า
อันนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นถั่วพลูนะครับถั่วพลู มีอะไรอีก
แตงอยู่ตรงนี้แตง
อันนี้ ข้าวโพดอ่าสีม่วงนะครับ
ว่านแล้วเนาะคุณหมอนี่บาดนี่
ครับ อันนี้เป็นน้ำเต้านะครับน้ำเต้าแต่แบบไหนไม่รู้นะครับ ครับวันนี้ผมจะมาทดสอบวิชาความรู้ผมนะครับว่ารู้จักเม็ดอะไรบ้างนะครับ จะกำกำขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้ น้ำเต้านะครับน้ำเต้านี้นะครับนี่คือน้ำเต้านะครับ น้ำเต้า นี่นะครับ คือน้ำเต้านะครับ ต่อไป นี่คือข้าวโพดข้าวเหนียวครับ นี่คือ เม็ดทานตะวันครับ อันนี้ข้าวโพด สีแดงนะครับหรือพวกกูลทับทิมนะครับข้าวโพดสีม่วง นี่จะเก็บข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดหวานนะครับนี่เป็นข้าวโพดหวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระเจี๊ยบเขียวนะครับกระเจี๊ยบเขียวนี่กระเจี๊ยบเขียวนะครับ นี่คือเม็ดกระเจี๊ยบเขียวนะครับ มาดูเม็ดผักชีนะครับผักชีนะครับ ผักชีมันแตกไปเยอะนะครับ อ่านี่คือเม็ดผัก นี่คือเม็ดผักชีนะครับเม็ดผักชีดูตระกูลแตงครับตระกูลแตงนี่ก็คือแตงนะครับไม่รู้แตงอะไร แตงกวาหรือไม่กวาเราไม่รู้นะครับต้องปลูกก่อน สำหรับเมล็ดกลมๆสีดำเล็กๆนะครับ น่าจะเป็นกลุ่ม ผักคะน้าหรือกวางตุ้งหรือกลุ่มผักกาดนะครับนี่กลุ่มพวกนี้นะครับ ต้องปลูกก่อนนะครับถึงจะรู้ นี่นะครับ สีดำๆเนี่ยครับ เยอะ ปลูก ในถุงนี้ปลูกเป็นปีก็ไม่หมดครับ เราจะเก็บโดยใส่ตู้เย็นไว้นะครับเพื่อยืด อายุในการปลูกนะครับที่ผมยังแยกไม่ออกนะครับคือพริกกับมะเขือนะครับว่าอันไหนคือพริกอันไหนคือมะเขือนะครับ นี่แหละครับคือพริกกับมะเขือคืออันไหนนะครับ